ดีค่ะ ก้อยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะ หลังจากเราขึ้นช่องแล้วนะ ขึ้นช่องโซ่8ตรงมุมซ้ายขวาแล้วก็ ซ้ายขวาอย่างนี้นะ แล้วก็ด้านใน ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาตัว8ช่องนะ ตรงกลางตรงนี้จะเป็น6ช่องนะคะ ก็ขึ้นตามที่ก้อยขึ้นให้ดูนั่นแหละ จากนั้นก็ในแถวนี้ เราจะ ขึ้นลายแถวต่อไปนะคะ อันนี้ในแถวนี้เราจะถักภูเขาอะค่ะ ภูเขา อันนี้ก็ ขึ้นโซ่6นะคะ 2 3 4 5 6ค่ะ แล้วก็ลงในหลัก F นั่นนะ อย่างนี้ แล้วก็1 2 3นะคะ แล้วก็ลงในหลักตรงนี้1 2 3โซ่3ก็ลงในหลัก F นะ ขึ้นลายภูเขาอะนะ ก็ลงตรงนี้ค่ะ แล้วก็ลงตรงนี้ วนไปนะคะ1 2 3 1 2 3ค่ะ เห็นไหม1 2 3นะคะ ตรงมุมก็ จะถักแบบนี้ เนี่ยค่ะ ลงหลัก F ตรงนี้เรียบร้อยก่อน อันนี้ก้อยลงแล้วนะ ลงหลัก F ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แบบโทษทีมืออยู่ในกล้องวะเนี่ยดูในกล้อง ลงใน F ตรงนี้เนาะเห็นไหมโซ่3ก็มาลง F แล้วก็โซ่3แล้วก็โซ่3ลงในมุม ตรงโซ่5เนี่ยนะแล้วคุณก็ โซ่5 1 2 3 4 5แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้งก็ลงหลักสูงไปนะคะ แล้วก็1 2 3 4 5แล้วก็มาลงในโซ่5เนี่ยค่ะ เห็นไหม แบบนี้ อันนี้เป็นหลัก F เนี่ย เห็นไหมเนาะ แล้วก็ โซ่3นะคะแล้วก็เนียนไหมตรงนี้เราก็จะลง F ในหลักด้านข้างเนี่ยซ้ายขวาถักเหมือนกันแล้วก็ โซ่3แล้วก็มาลงตรงนี้ค่ะ อันนี้คือมุมนะคะ มาตรงมุมอีกรอบนะคะ ก็อันนี้ก้อยโซ่3ลงตรงนี้แล้ว ตรงนี้เราก็จะเป็นลง F ในตัวหลักเนี่ยนะ หลัก V เนี่ยค่ะ แล้วก็โซ่3ลงในโซ่5เนี่ยนะ ในตัวมุมของเราอะ จากนั้นก็โซ่5พันหัวเข็ม2ครั้งแล้วก็ถักหลักสูงนะปลด2ปลด2ปลด2โซ่5ค่ะ ก็ลงตรงนี้ แล้วก็โซ่3นะคะ มาลงหลัก F ตรงนี้ค่ะ แล้วก็โซ่3มาลงนี้ แล้วก็ ทีนี้เราก็ถักวนไป ต้องคอยเอางานมากองกองรวมๆเป็นกระจุกเดียวกันนะ เพราะมันยาวนะ เวลาถักเรานี่เราจะไม่ถนัด ก้อยเนี่ยจะไม่ถนัดเพราะว่า จะพยายามไม่ให้มือหลุดกล้องนะ เพราะว่า คลิปแรกๆนั้นนะมือหลุดกล้องไปเยอะเลย เนี่ยค่ะลงนี้ ครับ แล้วก็ เชื่อมจบ จบยังนี่เอาถักไปก่อนค่ะ ถักไปก่อนนะ โอ้ยโทษที เดี๋ยวต้องเอามาร์กออกบ้างแล้วค่ะ อันนี้เป็นด้าย ที่เหลือ จากงานเก่านะ เราลื้อเอามาถักต่อแล้วค่ะ เพราะว่า เดี๋ยวจะไม่พอนะคะ เพราะฉะนั้นตรงด้ายตรงไหนที่เราไปถักตัวเนี้ยเราก็ไปลื้อออกมา ก็ถักต่อเข้าไป มันยังใช้ได้อยู่นะ 1 2 3เนี่ยครับ เชื่อมจบในโซ่ที่3นะคะ อ้าวเรียบร้อย จากนั้นตรงนี้ถักอะไร ถักช่อง โอเค ขึ้นโซ่3โซ่4โซ่5โซ่6โซ่7โซ่8โซ่8นะคะ แล้วก็ลงหลัก F ในหลัก F อะค่ะ แล้วก็โซ่5มาลงหลัก F ใน F นะคะ ถักวนช่องสี่เหลี่ยม 2 3 4 5วนไปนะ โซ่5แล้วก็ลง F ในช่อง F อ่ะ เนี่ย 1 2 3 4 5มาลงในหลัก F เนี่ยค่ะ ถักไปให้ถึงมุมนะ นี่ค่ะ โซ่5อันนี้ถักวนไปจ้ะ เวลาถักมาถึงที่มุมก็มันก็จะถักเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราจะพันหัวเข็มอย่างเงี้ย ครับ แล้วก็โซ่5นะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้ง แล้วก็ เนี่ยอันนี้คือมุม แล้วก็ ยาวไปเลยนะคะ โซ่5นี่ก็มาลง F ใน F เนี่ยค่ะ ปกติ เฉพาะตรงมุมนะคะ โซ่ห้า มาลงตรงนี้ โซ่ห้า ลงตรงนี้เลยค่ะ เฮ้ย จะโดนมุมนี้แล้วก็โซ่ห้า พันเข็มสองครั้งเห็นไหมคะ แล้วก็โซ่ห้า แล้วก็ วนไปนะคะ จนจบแถวนะ นี่ จะไปได้เร็วหน่อยเนาะตัวช่องๆเนี่ย <laughs> ถักแต่ตัวช่องๆอันนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะไม่ต้องคิดมากนะ <laughs> ไม่ต้องคำนวณอะไรเลย ให้จบแถวเลยนะคะ ถักวนไปก่อนค่ะ แล้วก็เชื่อมจบในหลักที่ในโซ่ที่3ค่ะหลักแรก แล้วตรงนี้นะคะก็โซ่1มาก่อนแล้วก็ลงไป ในหลักอีกครั้งนึง แล้วในตัวโซ่5เนี่ยเราจะ x อย่างเงี้ย4ครั้งนะคะ4แล้วก็ลงในหลัก1 2 3 4แล้วก็ลงในหลัก เนาะ1 2 3 4แล้วก็ลงในหลัก นะ1 2 3 4แล้วก็5ในหลัก วนไป นะ วนไปเลยค่ะ 4x ในช่องแล้วก็ x ลงในหลัก2 3 4แล้วก็ลงนี้ ทำไมนะ1 2 3 4แล้วก็ลงในหลัก1 2 3 4แล้วก็ลงในหลัก โอเคป่ะคะ เนี่ย ถักวนไปเลยจ้ะ มาถึงที่มุมนะคะ ก็ไม่มีอะไรนะจ๊ะ 2x นะ แล้วก็โซ่1ลอยขึ้นไป แล้วก็ลง 2x โอ้ยลืมมองกล้องอีกแล้วเดี๋ยวจะโดนบ่นอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ยค่ะเข้าไปในช่องโซ่ 2x 2ครั้งแบบนี้ แล้วโซ่1แล้วก็ 2x ครั้งหนึ่ง 1 2เนี่ยแล้วก็ ลงในหลัก เท่านั้นเอง แล้วคุณก็ วน 4x ในช่อง แล้วก็ลงในหลัก โอเค ถักวนไปนะให้จบแถว 4x นะ 1ถักวนไปค่ะ ที่มุมนะคะอีกด้านหนึ่ง 2x เนี่ยแล้วก็โซ่1แล้วก็วนไปค่ะ จนจบแถวนะคะ ไม่มีอะไรนะตรงมุม 2x โซ่1 2x 4x ก่อน อันนี้ถักวนไปให้จบแถวค่ะ มาจากนั้นก็เชื่อมจบแถวนะคะ ต่อไปตรงนี้นะ เขาจะมีลายกระดิ่งให้เราถักอะติ่งอะ ถักติ่งอะเขาจะถักอย่างนี้ก็1 2 3นะคะ ให้คุณขึ้นโซ่3ติ่งมันจะเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ ติ่งแบบเนี้ย เนี่ยวงกลมเล็กๆๆๆเนี่ยนะ ที่เขาจะถักกัน ใครจะถักหรือไม่ถักก็ได้นะเนี่ยเอาเลือกเอา <laughs> เป็นแถวที่วัดใจนะ มาค่ะมาเริ่มกัน เอ๊บ โซ่3 4 5 6 7 8นะคะถักติ่งก็คือให้คุณวกกลับมาในโซ่ที่3ด้านล่างเราจะใช้ตัวติ่งนะจำนวน5โซ่ วกกลับมาในโซ่ที่3ด้านล่างเนี่ย อย่างนี้ มันไม่สวยนะมันบูบี้ยังไงก็ไม่รู้ เอาใหม่นะ แล้วก็1 2 3 4 5ก็ขอทำดูก่อนนะสวยป่ะไม่รู้1 2 3 4 5โซ่ที่3ด้านล่างนะคะ เนี่ยแล้วก็1 2 3 4 5แล้วก็เว้นไป 4x ในช่องแล้วเรามาลงในหลักเนี่ยค่ะ อันนี้มันจะเป็น ติ่งยาวเลยนะคะอย่างนี้แล้วก็1 2 3 4 5นะคะแล้ววกกลับมาอย่างนี้ตรงจุดรวบนี่ นี่ ไป แล้วก็1 2 3 4 5นะคะ ไปค่ะ ได้ไหมเอาใหม่นะเดี๋ยวก็ทำให้ดูช้า1 2 3 4 5นะคะแล้วก็วกกลับมาตรงจุดรวบตรงนี้ค่ะ จุดรวบหลักตรงเนี้ย เนี่ย ครับ เนี่ยติ่งก็จะได้มา1 2 3 4 5พันหัวเข็มก็มาลง F ในหลัก F นี่เว้น 4x ในช่องเว้นไป เนี่ยค่ะ1 2 3 4 5 อย่างนี้นะคะ โอเค 1 2 3 4 5วนไป เดี๋ยวไปเจอกันที่มุมค่ะ 1 2 3 4 5วกกลับมาตรงนี้ เหมือนเราจะถักห่วงนะแต่ว่าเราก็ลง2ห่วงข้างล่างนี้แล้วเราก็เกี่ยวได้ลอดผ่านมาเลย1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5เนี่ยค่ะ โอเค 1 2 3 4 5 up up แล้วก็1 2 3 4 5ถักหลัก F up เนี่ยติ่งของเรา ถักวนไปก่อนค่ะ เดี๋ยวไปเจอที่มุมนะ มันจะยาวนิดนึง มันจะมาช้าตรงติ่งแล้ว ถักวนไปค่ะ เอามาถึงตรงมุมนะคะ ก็มุมนี้เราจะทำ3ติ่งนะ เราจะลงหลักตรงกลางก่อนเนาะ หลัก F ธรรมดานั่นแหละค่ะ ตรงโซ่ลอยของเรานะ 1โอ้ย มาชนได้ตรงนี้พอดีเลย เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ ตรงมุมนะ โซ่5มานะ แล้วก็มาลงในโซ่ที่3ตรงโซ่1ของเราตรงกลางนะคะ อย่างนี้ แล้วเราจะถัก3ติ่งแบบนี้นะคะ ชิดกัน อันนี้ก็ถักไปแล้ว เพราะว่ามันเป็นปมพอดี เนี่ยค่ะ3ติ่งชิดกันแบบนี้ เดี๋ยวมาดูว่าถักไงก็1 2 3 4 5นะคะ ก็วกมาตรงจุดรวบนี้ด้านล่าง 2ห่วงเนี่ยค่ะ ก็เกี่ยวได้รอด ได้1ติ่งแล้วนะคะ แล้วก็1 2 3 4 5ติ่งที่2ก็ลงไปที่เดิมค่ะ ตรงที่จุดรวบของเรานั่นแหละ2ห่วงเนี่ยค่ะ ได้มา2ติ่งแล้วนะคะ แล้ว1 2 3 4 5ก็ลงไปที่เดิมเหมือนกันค่ะครับ แบบนี้เราก็จะได้มา3ติ่งแบบนี้นะคะ ชิดกันแล้วก็1 2 3 4 5แล้วก็มาลงหลัก F ตรงนี้วนไป เท่านั้นเองนะคะ ครับ ตรงมุมมาต้องถักให้ได้3ติ่งนะ มันจะได้สวยไง แล้วก็วนไป2 3 4 5มาตรงจุดรวบนี่ 1 2 3 4 5ครับ แล้วก็1 2 3 4 5เห็นไหม วนไปนะคะ ไปจนถึงมุมเลยค่ะ ไปจนจบแถวเลยก็ได้ มันจะได้ยิงยาวไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ 3 ติ่ง ต้องมีทุกติ่งเนี่ยจะมีทุกหลักนะคะ ตรงหลัก F อาจจะมีทุกติ่ง จะมีติ่งอยู่บนหลัก F ของเรา อันนี้ถักวนไปค่ะ ถักไปให้จบแถวนะคะ แล้วก็เชื่อมลง ในโซ่ที่3หลักแรกของเรานะคะ อุ๊ย โดนขวดน้ำมาโทษที ตรงโซ่ที่3ค่ะ 1 2 3เนี่ย มันจะมีให้เราแทงเข็มเข้าไปได้ตรงนี้พอดีก็ รวบจบ ต่อไปในแถวนี้นะคะ เราจะลง โซ่ 5x โซ่ 5x โอเค อันนี้เราจะให้จุดเริ่มต้นเข้าไปอยู่ในตัวติ่งของเรานะ ก็ลงเข้าไปนิดนึง หนึ่งแล้วก็ นี่ แล้วเราก็โซ่5ไปค่ะ ใช่ไหมโซ่5ป่ะ 1 2 3 4 5นะคะ ก็ไปเอกตรงในติ่ง 1 2 3 4 5นะ 1 2 3 4 5 เอ๊บ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ค่ะ ลงด้านในนี่ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5นะคะ ไป วนไปเลยค่ะ เดี๋ยวไปเจอที่มุมค่ะ เนี่ยพอมาถึงติ่งตรงมุมตรงนี้ก็โซ่5มาเนาะ ใช่ไหมอ่ะ โซ่5แล้วก็ลงในติ่งแรกตรงนี้ก่อนนะคะ อัพ แล้วก็ โซ่2นะคะ แล้วก็ลงในติ่งที่3 อัพ แล้วก็โซ่2แล้วก็ติ่งที่2แล้วก็ติ่งที่3วนไป แบบนี้แล้วก็1 2 3 4 5วน ต่อเนื่องไป นะคะ จนจบแถวนะคะ ไม่มีอะไร